อ่านี่ลือมีเครื่องเล่นเพลงใหม่ๆเจ๋งๆสักตัวเปล่า พอดีช่วงนี้เฮียอยากใส่ตังค์ว่ะ
โอ้โห แน่นอนครับเฮียก็ต้องรุ่นนี้เลย FiiO JM ยี่สิบเอ็ด ใหม่ล่าสุดงบเข้าถึงง่ายถูกใจแน่นอนครับ สเปคแน่นมาพร้อม Duo Chip DAC ในรหัส ซี เอฟ สี่สามหนึ่งเก้าแปด และ Duo Chip Amp ในรหัส เอส จี เอ็ม แปดสองหกสอง รองรับ Duo Hi-Res แถมใช้ชิป ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุด Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ มีถึง แปด core ให้กำลังขับสูงโคตรๆถึง เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์ พร้อมระบบ Android สิบสาม รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ สามารถปรับ gain ได้ถึง สาม ระดับ มีแหล่งจ่ายไฟอิสระได้ทั้งแบบดิจิตอลและอนาล็อก แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงครึ่งเลยนะ ตัวเครื่องบางเฉียบหน้าจอ เอช ดี สี่จุดเจ็ด นิ้ว นี่จะเป็นในส่วนของปุ่มการใช้งานและช่องสัญญาณทั้งหมดนะครับ เสียงที่ได้เบสแน่นเด้งกระชับ รู้สึกได้ถึง Impact ย่านกลาง smooth ลื่นไหลโปร่งเป็นธรรมชาติ เสียงร้องทั้งชายและหญิงคมชัดเต็มอิ่ม แหลมชัดเจนดึงรายละเอียดเล็กน้อยออกมาได้ดี เวทีเสียงกว้างขวางมีมิติแบ่ง layer และตำแหน่งได้อย่างชัดเจน
โอ้งั้นลือจัดมาเลยอัวสแกงจ่ายนะ